Daily TOEIC by อาจารย์เอมครับ ข้อนี้วันนี้นะครับเป็นข้อประเภทอะไรเอ่ยเห็นแบบนี้แล้ว <laughs> อยากรู้คำตอบ อยากรู้วิธีคิด อย่าลืมกดหัวใจกดไลค์กดแชร์ตามสบายเลย เป็นกำลังใจให้อาจารย์เอมด้วยครับ วันนี้ตอบอะไรมาดูกันครับ ข้อนี้ To ensure easier of large bags of garbage, the new bins have two lid นะ that flips up นะ have a lid that flip up นะโอเคนะ ข้อนี้เป็นข้อประเภทอะไรครับ เช็คจาก choice allowance rejection disposal dismissal ข้อนี้เป็นข้อ vocab อีกเช่นเคยครับ แปลโจทย์ แปล choice นะครับ ข้อนี้ตอบอะไรนี่ allowance rejection disposal dismissal แปลครับ แล้วมาตอบกัน 5 วินาทีเลือกข้อที่ถูกต้องครับ 3 2 1 และ 0 ครับ ข้อนี้นะครับ to ensure easier of large bags ข้อแรกครับ allowance แปลว่าค่าเบี้ยเลี้ยง ข้อ 2 rejection แปลว่าการปฏิเสธครับ ข้อ 3 disposal แปลว่าการกำจัด และข้อสุดท้ายครับ dismissal แปลว่าการยกเลิก ข้อนี้อะไรเหมาะกับข้อนี้ครับ อะไรเหมาะกัน to ensure easier of large bags of garbage เพื่อที่จะทำให้มั่นใจว่าการอะไรไม่รู้ของถุงขยะขนาดใหญ่คำว่า garbage ตรงนี้แปลว่าอะไรครับ ขยะนั่นเองนะครับ ดังนั้นข้อนี้ควรจะตอบอะไรดีอะ A B C D คำตอบของข้อนี้จะเป็นข้อไหนไปไม่ได้นอกจากข้อ C cat ครับ disposal เพื่อที่จะทำให้มั่นใจได้ว่านะครับถุงขยะขนาดใหญ่ได้ถูกกำจัดอย่างง่ายดายนะง่ายดายง่ายขึ้นนะครับ The new bins ถังขยะใหม่ have a lid lid ก็คือฝา that flip up ก็คือสามารถพลิกได้ขึ้นมาพลิกขึ้นมาได้นั่นเอง มีฝาที่พลิกขึ้นมาได้นะครับ โอเค ข้อนี้ตอบข้อ C cat ใครไม่ได้คำศัพท์จดศัพท์ก่อนนะครับ